We Tv Sport มาแล้วครับท่านผู้ชมรายการกีฬาที่จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปพบปะพูดคุยรู้จักกับบุคคลหรือว่ากีฬาประเภททีมที่เป็นชาวเชียงใหม่นะครับที่ไปเข้าแข่งขันในกีฬาหลากหลายประเภทต่างๆในระดับต่างๆนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของคนบ้านเฮาเชียงใหม่นั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้ครับทีมงานของเรามีความภูมิใจที่จะนำเสนอเรื่องราวนักกีฬาว่ายน้ำจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยครับท่านผู้ชมก็เนื่องจากว่า กีฬาเวียงพิงเกมนะครับหรือว่ากีฬาเยาวชนภาคห้านะครับในเขตภาคเหนือเนี่ยได้มีการเสร็จสิ้นกันไปซึ่งเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพครับเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ปรากฏว่าน้องๆนักกีฬาจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยครับ ต่างได้เหรียญรางวัลแล้วก็เป็นตัวแทนของภาคเหนือครับเข้าแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติหรือว่าสุพรรณบุรีเกมนะครับที่ ต้นปีหน้าต่อไปนะครับ โดยน้องๆเหล่านี้มีความสามารถแล้วก็เล่นกีฬาว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแล้วก็กวาดเหรียญรางวัลมานับไม่ถ้วนเลยทีเดียววันนี้ครับเราจะไปรู้จักกับพวกเขาครับกับนักกีฬาว่ายน้ำคนเก่งโรงเรียนดาราวิทยาลัยนั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับวันนี้เราบุกมากันที่โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะฮะโค้ชรุ่งครับผมว่าใครๆก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะอยู่นี่มากี่ปีแล้วครับโค้ช
อ๋อ ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้โหตั้งแต่ผมยังไม่เกิดครับโค้ช นี่ฮะก็เป็นเด็กเยาวชนชาวเชียงใหม่ที่ต้องบอกว่าเก่งเรื่องของกีฬาว่ายน้ำนะฮะไม่เป็นน้องคิมนะฮะน้องญี่ปุ่นแล้วก็น้องสองโอ้โหดีใจยังจำชื่อได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวก่อนนะชื่อจริงกับอายุฮะตอนนี้ครับ
ครับผมชื่อเด็กชายอภิวิคัฒครับชื่อเล่นชื่อคิมครับอายุสิบหกปีครับ
สิบหกนะฮะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิชยาสุวรรณจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อญี่ปุ่น อายุ สิบสี่ ปีค่ะ
โอ้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์นันดาเปงตอนนี้อายุสิบสี่ปีครับ
โอเคฮะเดี๋ยวให้คุณลุงเล่าก่อนว่าตอนนี้ฮะเกียรติประวัติของน้องๆว่าเอ๊ะเก่งแค่ไหนทำไมเราถึงต้องมามานั่งคุยกับพวกเขาในวันนี้ครับ
อ๋อ ในส่วนของเกียรติประวัติของนักกีฬาทั้งสามคนนะคะ แต่ของเรามีนักกีฬามากกว่านี้นะ มีหลายสิบคน แต่จริงๆแล้วคือสามคนนี้เป็นตัวแทนเป็นรุ่นใหญ่นะคะ จากพี่คิมก่อน พี่คิมเป็นพี่ใหญ่นะ ตอนนี้อายุสิบหกปี พี่คิมก็ว่ายน้ำมาประมาณเอ่อตอนนี้นับจากตอนนี้ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้วนะคะ เพราะพี่คิมมาว่ายไปตั้งแต่สองขวบสามขวบแล้ว
สองขวบฮะผมหย่านมแม่เลยฮะ
ค่ะ <laughs> แล้วในส่วนของ น้องสองนะน้องสองอายุสิบสี่ปีเนี่ยก็มาว่ายตั้งแต่ชั้นปหนึ่งนะในระดับเด็กๆเหมือนกันแล้วก็สอน beginner กันมา ในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็คือสอน beginner มาจากที่นี่เป็นเด็กดาราเราโดยตรง แล้วก็สอนฝึกบิกินี่เออบิกินี่ว่าไม่ใช่นะคะบิกินี่ <laughs> ต้อง beginner สิคะเพราะว่าบิกินี่นี่เราใส่แน่นอนตอนเด็กๆ <laughs> แต่โตมาเนี่ยเขาก็เป็นนักกีฬาที่ดีของ ของโรงเรียนดาราแล้วได้ฝึกกันมาตลอด เด็กก็มีความขยันผู้ปกครองก็สนับสนุนกันดีค่ะถึงได้มีวันนี้ค่ะ
คือเห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆเลยเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการครูเล่าฟังว่าตั้งแต่ เท้ายังต้องฝาหอยเลยคือฝึกมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แทบจะเป็นผู้ปกครองเป็นแม่ได้เลยคนนึงอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นได้เลยเพราะว่าบางทีไปแข่งก็ผู้ปกครองก็ฝากฝังแล้วก็ดูแลนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันหาอะไรกันกินก็คือแบบต้องดูแลอาหารด้วยดูแลโภชนาการดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขา
ครับครับแล้วตอนนี้ฮะผลงานที่ผ่านมาที่แบบสร้างชื่อหรือว่าแบบเป็นความภาคภูมิใจตอนนี้มีอะไรบ้างครับตอนนี้
อ๋อภาคภูมิใจนี่จะเป็นในส่วนของเด็กได้ก้าวขึ้นมาในสู่ระดับประเทศเนาะ
ครับ
ก็คือปีที่แล้วต้นปีที่แล้วก็น้องญี่ปุ่นก็ได้เหรียญที่จังหวัดเชียงรายเชียงรายเกมนะคะแล้วก็พี่คิมก็ไปจันทบูรณ์เกมก็ได้เหรียญมาชนะใจคนทั้งจังหวัดและทั้งประเทศก็คือไล่แซงเขาอะไรเนี่ยค่ะก็คือและในส่วนล่าสุดของน้องสอง
ครับ
ก็ติดเยาวชนทีมชาตินะคะเอเชียนเอทหรือในระดับเอเชียนะคะ
โอ้
ก็ได้ใจที่กรุงเทพได้ใจทุกคน
ครับ
ในการแข่งขันก็คือเป็นเป็นรายการที่ที่มันมากเป็นรายการผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ทำลายสถิติประเทศไทยค่ะ
ทำลายสถิติด้วยโอ้แล้วเดี๋ยวน้องสองต้องไปแข่งต่อไปนี่คือที่ไหนฮะ
ค่ะ อ๋อทั้ง
เป็นตัวแทนแล้วใช่ไหมตอนนี้
เป็นตัวแทนเหมือนกันแล้วก็ในส่วนนี้ก็ทั้งสามคนก็เป็นตัวแทนเยาวชนไปแข่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ครับ
เยาวชนภาคห้า
มานี่พอหอมปากหอมคอนะคือแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าครับก่อนที่จะมาเล่นว่ายน้ำได้นะมันต้องมีที่มาออกนะฮะแต่ละคนทำไมถึงหันเหหรือว่ามาแบบชอบกับกีฬาว่ายน้ำเริ่มจากน้องคิมก่อน
อ๋อคือแม่ คือแม่ชวนมาครับแม่ชวนมาว่ายน้ำเห็นผมเห็นสระว่ายน้ำตั้งแต่แม่อันนี้คือ
ครับ
มาจากเล่ามาจากที่แม่
ครับ
แม่เล่าให้ผมฟังนะครับแบบ
โอ้
ผมเห็นน้ำปุ๊บใช่ไหมผมก็แบบโดดกระโดดลงน้ำเลยไงครับเพราะชอบน้ำตั้งแต่เด็กๆไงครับ
ครับ ผมว่ายตั้งแต่อยู่ในถุงน้ำคร่ำแม่แล้วนะฮะโอ้โหคือฝังใจมากชอบเลย
ครับชอบชอบครับชอบมากก็เลยแบบขอแม่มาสมัครว่ายน้ำครับ
ครับผมอ่า ครับก็ก็อยู่ที่ดารามาแล้วตลอดเลย
ครับ ตั้งแต่เด็กๆแต่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนะครับ
แสดงว่ามาเรียนดารานี่เพราะชอบว่ายน้ำนะฮะ
ครับประมาณนั้นครับ
ครับผมอ่าน้องญี่ปุ่นเหรอครับ
ก็ตอนแรกก็มีพี่สาวค่ะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะก็เลยสนใจแล้วก็อยากจะเป็นนักกีฬาก็เลยขอคุณพ่อมาสมัครค่ะ
ครับ อือฮึ ครับผมนะฮะน้องสองครับ
ของผมนะครับก็เพื่อนชวนมาว่ายน้ำครับก็
นี่ถ้าไม่มีเพื่อนคนนั้นนี่ไม่มีวันนี้นะฮะ
ครับผม
โอ้โห
แล้วเพื่อนที่ชวนมาเป็นไงเขาลาออกไปก่อนแล้ว
หายไปแล้วครับ
ไปก่อนแล้วความว่าเรานี่ไปไกลแล้วนะตอนนี้ครับผมอ่าแล้วคิดว่า
ครับ
กีฬาว่ายน้ำมันทำให้เราแบบเขาเรียกอะไรความสุขที่ทำให้เรามีวันนี้ได้นะทำไมถึงหลงไหลในกีฬาว่ายน้ำ
อืมทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับทำให้เจอเพื่อนๆที่แบบไปแข่งแล้วเจอกันมีอาจจะมีมิตรภาพที่ดีให้แก่กันครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับ
ก็ทำให้ร่างกายเราอาจจะมีไหวพริบความคล่องแคล่วไงค่ะแล้วก็เจอเพื่อนอย่างที่พี่คิมบอกอะค่ะหลายๆคน
อืม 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 ครับครับ
ก็สามารถทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเพื่อนมีมิตรภาพที่ดีแล้วก็สร้างระเบียบให้กับตนเองได้ครับ
ครับนะครับอ่ะคุณลุงครับคือในฐานะที่ ดูแลน้องๆมาโดยตลอดแล้วก็กำกับตัวนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าให้นึกถึงเกร็ดสนุกสนุกที่ไปพบเจอไปเห็นเวลาพาเด็กไปแข่งเนี่ยพอนึกทีแล้วมีความสุขดีนี่พอจะเล่านะว่ามีที่ไหนอะไร
มัน แต่ละคนมันก็จะมีอะไรที่บุคลิกที่แตกต่างกัน
ครับ
ถ้าครูลุงพูดถึงนะคะ พูดถึงพี่คิมเนี่ย จะมีความความที่เป็นเอกลักษณ์คือขี้ลืม ทุกอย่างนี่คือลืมลืม
อ๋อ
ก็คือในส่วนที่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ จะลืมก่อน
ลืมบางแข็งนี่มีมั้ยไม่ใช่
แม้ แม้ แม้แต่จะลงวอร์มแล้วอันนี้พูดเลย อาจจะอาจจะเป็นเรื่องน่าอายแต่เป็นเรื่องน่ารักเขาก็ไม่อายนะเขาใส่กางเกงในเออเขาใส่กางเกงว่ายน้ำกลับ
อ๋อโอ้โห
แล้วก็นักกีฬาทุกจังหวัดก็มองเขาเขาก็เฉยเขาก็ไม่สนใจ
แล้วไปนึกว่าลืมใส่อย่างงี้ไม่ใช่
เขาบอกว่า ไม่เป็นไรอย่างน้อยว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็มัดได้ไม่ได้หลุดลงไป แต่ในส่วนของน้องสองเนี่ยจะเป็นอะไรก็เอาเหมือนกันขี้ลืมเบอร์สองแต่เป็นขี้ลืมอะไรที่แบบลืมจริงๆชอบลืมเกงว่ายน้ำถ้าเป็นตัวแพงตัวเก่งด้วยลืมไว้ในห้องน้ำตลอด
ครับ
ทั่วประเทศค่ะไปลืมมาหมดละ แล้วก็ได้คืนมาทุกครั้ง
ได้คืนมาด้วย
ค่ะแล้วส่วนน้องญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นผู้หญิงนะเขาเป็นผู้หญิงแต่เขาเขาไม่ค่อยมีหวี
อ๋อ
เขาจะยืมหวีของพวกผู้ชาย
ซะงั้นครับผม
ค่ะจะเป็นอะไรที่สนุกสนานแล้วก็อะไรที่แบบไปแข่งด้วยกันคือ อีกอย่างหนึ่งคือโค้ชเนี่ยจะพาขับรถไปกันเนี่ยจะหลงบ้างอะไรบ้างนี่เป็นเรื่องธรรมดา
อืม การเดินทาง
ก็ทุกอย่างเป็นเรื่องเฮฮาไป
ครับผม
แล้วก็ไปทันเวลาไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นถ้าโดยจริงๆแล้วทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเพราะเด็กๆอยู่ในระเบียบวินัยอยู่แล้ว
ใช่ไหมเพราะเราเห็นมาตั้งแต่เล็กทุกคนกลัวคุณลุงหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะ
แล้วแต่ละคนถนัด ท่าอะไรบ้างเพราะแต่ละคนนี่อาจจะมีสไตล์การว่ายที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อของเป็นส่วนผมก็คือถนัดท่าฟรีกับท่าผีเสื้อครับระยะ
ครับผม
ถ้าเป็นฟรีก็ระยะร้อยเมตรสองร้อยเมตรแล้วก็ผีเสื้อก็เป็นระยะห้าสิบกับร้อยครับ
อืม ครับ
ของน้องปุ่นก็เป็นท่าฟรีกับท่าผีเสื้อเหมือนกันค่ะ แต่จะเล่นระยะสั้นค่ะ
อืมครับ
ของผมก็เป็นฟรีสไตล์นะครับ สไตล์ ระยะสั้นครับ
สไตล์ระยะสั้น
พูดสั้นเลย
สั้นลง
เออถ้าให้โค้ชลุงครับวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนแต่ละคนเท่าที่เห็นตอนนี้อ่ะแล้วอยากจะบอกผ่านรายการอ่ะคิดว่าเขายังไงกันบ้าง
ค่ะ จุดแข็งจุดแข็งของพูดตรงๆนะจุดแข็งของโรงเรียนของทีมดาราของเราก็คือเอ่อ เป็นเป็นเอกลักษณ์คือท่าฟรีสไตล์
อืม
เราจะสอนท่าฟรีสไตล์หรือคือเราจะจะอิงแบบคือแบบขอยังไงก็ช่างขอท่าสวยไว้ก่อน
ครับ
และลักษณะนี้พอเราท่าสวยท่าที่ถูกต้อง
ครับ
ความไวมันก็จะตามมา
อ๋อ
แต่ท่าผีเสื้อนี้เป็นเป็นโดยบุคลิกส่วนเออบุคลิกส่วนตัวอีกอย่างในส่วนของครูลุงก็ถนัดท่าผีเสื้ออยู่แล้ว
ครับ อ๋อซะงั้น
แล้วก็ท่าฟรีสไตล์ก็คือเป็นพื้นฐานของทีมดารา
ครับผม
เพราะเด็กทุกคนเขาก็ จะมีความแข็งแรงในในในการว่ายท่าฟรีก่อนแล้วเราจะฝึกความแข็งแรงอีกทีคือท่าผีเสื้อทุกคนจะได้ว่ายมากกว่า
เรียกว่าโค้ชถนัดอะไรทุกคนก็จะถนัดนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วจุดอ่อนนะครับ
จุดอ่อนจริงแล้วคือถ้าในส่วนนี้ก็คือเด็กสมัยนี้โดยโดยรวมแล้วพูดตรงๆนะคะคือ ระเบียบวินัยเขามีอยู่แล้วแต่จุดอ่อนจริงๆคือมันด้วยด้วยสภาพสังคมด้วยอะไรต่างๆเด็กก็มีความอดทนน้อยลง
อ่า
ใช่ค่ะมันด้วยอะไรหลายๆอย่างก็คืออาจจะเป็นปัญหากันทุกที่แต่เราก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็
ใช่
เวลาจะมีการแข่งขันหรือว่าอะไรการฝึกซ้อมเราก็จะมีการผ่อนคลาย
แล้วเรื่องของการแบ่งเวลาครับฝึกซ้อมกับเรียนนี่ยังไงเพราะว่าแต่ละคนคือเรียนที่ดารากันหมดเลยตอนนี้แบ่งยังไงครับตอนนี้
ค่ะ แบ่งเวลาคือเรามีการซ้อมเช้านะคะซ้อมช่วงเวลาหกโมงหกโมงครึ่งตอนเช้านะคะถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
อืม
อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหรือว่า ไม่ไม่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆเนี่ย
ครับ
มันยังมีโอกาสคือเราได้ดิวเราได้ปรับสโตรกได้ได้ฝึกทุกเช้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝึกให้เขาเนี่ยได้ มีวินัยในการตื่นเช้า
ครับ
แล้วตอนเย็นเราก็ฝึกประมาณช่วงห้าโมงเย็นจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง ค่ะตอนช่วงกลางวันเด็กก็จะมีเวลาเรียนแล้วก็วันเสาร์ก็จะไปเรียน
วัน ใช่ไหม
ค่ะ
วันไหนไม่เจอน้ำนี่นอนไม่หลับนะฮะใช่ไหมประมาณนั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันไปให้แต่ละคนฝากนะก็คืออ่าสิ่งที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่เรื่องเรียนก็ตามที่ได้มาจากการว่ายน้ำเนี่ยมันคืออะไรครับ
อืมคือความมีระเบียบวินัยของตนเองครับให้ฝึกให้มีความอดทนอย่างเช่นถ้าเราเรียนเรียนไม่ไหวแล้วก็ก็แบบเหมือนว่ายน้ำ
อืม ไปโดดน้ำอะไรเงี้ย
อ่าไม่ใช่ขนาดนั้นก็แบบ ขี้เกียจเรียนนี้ก็แบบเอออดทนหน่อยเหมือนว่ายน้ำแป๊บเดียวก็เลิกละอย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ใช่ใช่ประมาณนั้น
นี่ ครับผมนำมาประยุกต์ใช้นะ
ก็มันก็จะเป็นแบบส่งผลให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไปถึงสมองเราแบบแจ่มใสแบบอยากเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ารับรองผู้หญิงคนนี้โตมานี่ไม่อ้วนแน่นอนนะสวยหุ่นดีตลอดครับ
ก็ของผมนะครับก็สามารถทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและทำให้สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวและประเทศชาติและก็โรงเรียนครับ
นี่ครับผมอ่ะอยากให้โค้ชลุงบอกถึงอ่าเป้าหมายหรือแผนงานอนาคตนะเกี่ยวกับเรื่องของ กีฬาว่ายน้ำของเรียนดาราหรือว่าแต่ละคนเนี่ยครูวางไว้ว่าเอ๊ะต่อไปจะอะไรยังไงบอกเลยครับผมเชิญ
คือเป้าหมายจริงๆแล้วคือ ก็คืออยากให้ทุกคนมีผลงานที่ดีนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คือติดติดทีมชาติติดระดับชาติขึ้นไปทุกคนมีธงชาติติดหน้าอก อย่างน้อยในความภูมิใจที่ตัวเองได้ได้เป็นนักว่ายน้ำได้เป็น คนที่เป็นตัวแทนของครอบครัวของโรงเรียนและเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของตัวเองนะอยากจะให้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ฟูมฟักกันขึ้นมาแล้วก็จะทำให้น้องๆเขาจะมีกำลังใจนะคะเห็นพี่ๆเป็นแบบอย่าง
สุดยอดเลยคนนี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี้ดีกว่านะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใครก็ต้องรู้จักนะสำหรับโรงเรียนดาราเพราะว่าครูรุ่งนี่ก็อยู่มานานแล้วนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าลูกหม้อเลยดูแลทุกคนเลยนะฮะก็นี่ครับผู้ชมเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะของเชียงใหม่ก็ว่าได้นะครับสำหรับนักกีฬาเยาวชน ว่ายน้ำนะฮะซึ่งอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นอนาคตเป็นกำลังสำคัญของเชียงใหม่แล้วก็ไม่แน่ฮะทีมชาติไทยต่อไปด้วยสักวันหนึ่งอาจจะมีชื่อของน้องๆเหล่านี้ไปปรากฏอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้นะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
อ่
ครับ
ครับแล้วก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ครับในวันและเวลาเดียวกันนี้กับ
า
We Tv Sport สวัสดีครับ